สวัสดีนะครับเอ่อ subscriber นะครับ เอ่อ downline แล้วก็สมาชิกผู้ใช้สินค้าที่ เอ่อ subscribe ไว้ที่ช่อง AlwaysAllAround ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมากับ UPDATE ALL AROund อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจะเอาข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ แนวคิดความรู้ ที่อยู่ในธุรกิจ Amway นะครับ มาเล่าสู่กันฟังสั้นๆนะครับ ในแต่ละวันเพื่อให้เอ่อหลายๆคนที่ไม่มีโอกาส คือ คือใช้สินค้า Amway อยู่ แต่อาจจะไม่มีโอกาสที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างละเอียดนะครับ ว่าเออมีส่วนลดเพิ่มเติมอะไรตรงไหนไหม หรือว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรที่เราควรจะได้เพิ่มเติมไหมนะครับ ก็ เอ่อรวบรวมมาไว้ในช่องนี้นะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ผมก็ UPDATE ALL AROund ครับ ก็อีกเทปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับประจำวันพฤหัสนี้นะครับ ผมก็ เอ่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่เก้านะครับ วันที่เก้าเดือนเก้านะครับ ปกติก็จะ เป็นที่รู้ๆกันใช่ไหมครับ ว่าแอปพลิเคชันเอ่อช้อปปิ้ง เสียเงินทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นกันนะครับ Amway ก็ไม่ขาดนะครับ ผมก็มีโปรโมชั่นในวันที่เก้าเดือนเก้านี้เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่า โปรโมชั่นในเก้าเดือนเก้าของ Amway เนี่ยมันจะมีลักษณะที่พิเศษนิดนึงนะครับ ใครที่ไม่เคยช้อปปิ้งในเอ่อ Sales Day อย่างนี้นะครับ ประจำเดือนของธุรกิจ Amway เนี่ยอาจจะมี เอ่ออาการแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดมันนิดนึงนะครับ ผมก็ผมคิดว่าตรงนี้น่าสนใจครับ ก็เลยจะเอามาเอ่อสื่อสารให้ฟังนะครับ ก่อนที่ สิ่งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็หวังว่า เอ่อผู้ที่ฟังอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น sideline ไม่ว่าจะเป็น downline ไม่ว่าจะเป็น member นะครับ ที่ใช้สินค้าอยู่ทุกคนนะครับ ก็จะ เอ่อมีเวลาพอสมควรนะครับ ในการที่จะเอ่อตรวจเช็คนะครับ หรือว่าเตรียมตัวในการซื้อโปรโมชั่นที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับผมโปรโมชั่นในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเก้า เก้าทับเก้านะครับ เป็น Lucky Day Sale นะครับ ก็คือในธุรกิจ Amway เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นในวันที่เก้าเดือนเก้านะครับ โดยแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะครับ ดังนี้นะครับ ก็คือเรื่องของเอ่อโค้ดส่วนลดนะครับผม ก็คือถ้าเกิดเราซื้อสินค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ ถึงยอดที่กำหนด แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดที่กำหนดนะครับ ที่ที่ลงเอาไว้ให้ดูตรงมุมนี้นะครับผม ก็ทันทีที่เราซื้อสินค้าครบ แปดพัน บาทนะครับผม แล้วก็ใส่โค้ดที่กำหนดนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด ห้าร้อย บาททันทีนะครับผม ก็อาจจะดูไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ แต่ว่า ห้าร้อย บาทนี้ก็คิดซะว่าเป็นบุฟเฟ่ แถมฟรีสักมื้อหนึ่งนะครับ ในวันที่ในวันเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผม ก็ทำให้ท่านสามารถซื้อสินค้า Amway ได้ในราคาที่ถูกลงไปอีกนะครับผม แล้วก็นอกนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านซื้อเกินกว่า แปดพัน บาทขึ้นไปนะครับอาจจะถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เขาก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้ในมูลค่าเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมคือส่วนลดมันจะไม่แยกกันนะครับมันจะทบกันก็คือสมมุติท่านได้ท่านซื้อ แปดพัน ได้ลดห้าร้อยไปแล้วใช่ไหมครับท่านซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยมันก็จะบวกไปอีก พันหนึ่ง รวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมไม่ใช่แบบแปดร้อยได้ห้าร้อยแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ พันหนึ่ง อย่างนี้ไม่ใช่นะคือมันจะรวมกันเลยทบกันสอง สองอันโดยที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งให้ท่านใส่ตามตารางนี้นะครับผมท่านก็จะได้ส่วนลดรวดเลยตั้งแต่ละตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ แปดพัน นะครับรวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็คือลดเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งใครที่ยังไม่ทราบนะครับโดยปกติแล้วอ่ะถ้าท่านไม่ใช่สมาชิก ในธุรกิจ Amway เนี่ยเวลาซื้อสินค้าเนี่ยคุณจะต้องซื้อสินค้าในราคา client ใช่ไหมครับในราคาของผู้ใช้สินค้านะครับก็คือเป็นราคาที่เขียนอยู่ข้างขวดนะครับซึ่งก็คือจะเป็นราคาที่เอ่อมีเป็นเป็นราคาเหมือนราคาขายปลีกครับไม่ใช่ราคาขายส่งนะครับผม จนกว่าคุณจะสามารถสมัครสมาชิกหรือสมัครนักธุรกิจถึงจะสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิกแล้วก็ได้รับคะแนนพวก A point M plus อะไรต่างๆที่ที่ที่จะเป็นสิทธิ์ของสมาชิกเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยการช้อปปิ้งของท่านก็จะได้ลดจากตรงนั้นน่ะจากราคาสมาชิกจากราคาขายส่งเนี่ยนะครับไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ผมว่าก็ค่อนข้างมากนะถ้าถ้าคิดถึงว่าเอ่อจะมีโอกาสได้เรื่องของเงินคืน ซี เอส ไอ อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะ เล่าให้ฟังต่อไปนะครับว่า ซี เอส ไอ คืออะไรนะครับผมก็นี่คือส่วนแรกนะครับก็คือซื้อถึงใส่โค้ดทันนะครับมันจะมีจำนวนจำกัดของโค้ดด้วยเนาะถ้าท่านซื้อเย็นๆค่ำๆเนี่ย จำนวนโค้ดที่อนุญาตให้ลดได้อาจจะหมดไปแล้วนะครับก็ถ้าซื้อซื้อถึงแล้วก็ใส่โค้ดทันนะครับก็จะได้รับส่วนลดไปเลยอันนี้ไม่ต้องลุ้นอันนี้มันได้เลยนะครับผมส่วนโปรโมชั่นส่วนที่สองนะครับเขาเรียกว่าโปรโมชั่นที่เรียกว่า Flash Sale นะครับซึ่ง Flash Sale เนี่ยนะครับมันจะมีสินค้าใน ตัวที่ พร้อมทำ Flash Sale นะครับในในภาพที่ลงให้ดูตรงนี้นะครับผมก็ Flash Sale เนี่ยจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่หนึ่งใช้สินค้าเหล่านั้นอยู่แล้วและต้องการซื้อในราคาที่ถูกลงนะครับแล้วก็สองก็คือคนที่ไม่เคยใช้สินค้าในตารางนี้มาก่อนเลยนะครับแล้วรู้สึกกำลังคิดว่าจะตัดสินใจลองซื้อใช้นะครับผมก็ถ้าสินค้าที่ท่านต้องการจะลองใช้เนี่ยมี list อยู่ใน Flash Sale นี้นะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ Flash Sale เนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นการเปิดแผ่นป้ายนะครับคือหลักไอ้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือราคาปกติของสินค้าในในภาพเหล่านี้นะครับแล้วพอ สิบโมงครึ่งวันที่เก้าเดือนเก้าปุ๊บเนี่ยครับมันจะเปิดเหมือนกับว่าราคามันจะ flip เปิดเพี้ยขึ้นมาพร้อมกันนะครับแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าราคาที่มันเซลล์เนี่ยนะครับมันเซลล์ลงไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งเอ่อเราแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่รู้ก่อนว่า Amway เนี่ยจะลดให้เท่าไหร่นะครับผมก็ต้องรอลุ้นราคาเดียวกันตอน สิบโมงครึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมอย่างเช่นผมเป็นคนที่ทาน Double X อยู่แล้วอย่างนี้นะครับนะ Double X สองกล่องอันนี้คือราคาปกติใช่ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบโมงครึ่งเนี่ยถ้าเกิดผมต้องการจะซื้อ Double X เนี่ยผมก็จะดูว่า สิบโมงครึ่งตอนมันรีวิวตอนมันเปิดเผยราคา Flash Sale เนี่ยนะครับ มันเป็นราคาเท่าไหร่ แล้วเป็นราคาที่ผมเอ่อเหมือนกับแบบพึงพอใจที่จะซื้อไหมนะครับ ถ้าพอใจที่จะซื้อก็สามารถกดได้ตอนนั้นเลยนะครับผม ซึ่ง Flash Sale เนี่ยมันจะมีจุดอยู่ตรงที่ว่ามันจะไม่บอกว่ามันขายกี่ unit นะครับผมมันไม่มันมันมันไม่เหมือนโค้ดส่วนลดข้างบนนะครับ ที่บอกว่าเออโค้ดมันปล่อยเท่าไหร่ แล้วก็เออมันมันเหลือใช้ได้เท่าไหร่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Flash Sale เนี่ย มันจะแล้วแต่ว่าเขาจัดสต็อกมาเซลล์เท่าไหร่ คือหมดก็คือหมดเลย คือพอหมดปุ๊บเนี่ยไอ้ปุ่มปุ่มการซื้อจาก Flash Sale เนี่ยมันก็จะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้ายังไงถ้าถ้าสิบโมงครึ่งเราเห็นราคาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเค ราคานี้น่าสนใจนะครับ ก็อยากจะให้กดกันเลยตอนเช้าๆนะครับผมว่าถ้าปล่อยไปถึงตอนเย็นๆอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าของจะหมดจากสต็อกเมื่อไหร่นะครับผมก็ เอ่อใครว่างๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดดูก่อนได้ว่ามีอะไรที่อยู่ในโปรโมชั่นของ Flash Sale บ้างแล้วแล้วเราอยากจะลองใช้ไหม หรือว่าเราเคยใช้สินค้าเหล่านี้อยู่แล้วไหมนะครับ ก็เตรียมตัวกด Flash Sale พร้อมกันในวันพรุ่งนี้ นี่คือโปรโมชั่นที่สองของเก้าทับเก้านะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นสุดท้ายของเก้าทับเก้านะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่ ทำร่วมกับบัตรเครดิตนะครับ แบรนด์ดังทั้งสองแบรนด์นะครับ ก็คือ KTC แล้วก็กรุงศรีนะครับผม โดยที่ เงื่อนไขคือคือโดยโดยมองแล้วเนี่ยก็คือมันมี cashback ของทั้งสองธนาคารเลย แต่สองธนาคารเนี่ยก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับ โดยที่ลิงก์เข้าไปอ่านเงื่อนไขโดยละเอียดของแต่ละธนาคารเนี่ย ผมใส่ไว้ให้แล้วใน description ข้างล่างนะครับผมก็กด description ออกมา มันจะมีลิงก์วางอยู่นะครับ ก็สามารถ copy ลิงก์ไป paste ใน ตัว Internet Explorer ของท่านนะครับ แล้วก็หรือว่าหรือว่าสำหรับบางเครื่องนะครับที่สามารถที่ที่ตัว โทรศัพท์ของท่านมันมี hyperlink นะครับ ก็อาจจะสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม แต่ว่าทั้งสองแบรนด์ก็คือกรุงศรีกับ KTC เนี่ยมีโปรโมชั่น cashback ทั้งคู่นะครับ ถ้าซื้อสินค้า Amway นะ เฉพาะในวันพรุ่งนี้เนาะ ก็สามารถกดเข้าไปอ่านกันดูได้นะครับ ก็ไหนๆจะใช้สินค้า Amway อยู่แล้วนะครับ เราใช้สินค้าเน้นคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราได้คุณภาพในราคาที่ถูกลงด้วยนะครับ ในราคาที่ประหยัดด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ UPDATE ALL AROUND นะครับ หวังว่าจะมาทันให้ทุกๆท่านเนี่ยวางแผน Flash Sale ของวันพรุ่งนี้กันทุกๆคนนะครับผมก็ มีความสนใจในข้อมูลข่าวสารความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวในธุรกิจนะครับผมก็ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ในช่องนี้ได้นะครับ UPDATE ALL AROUND เนี่ยจะมีมาวันละหนึ่งคลิปนะครับ ถ้ามีข้อมูลที่สำคัญนะครับ หรือว่าอาจจะเว้นว่างไปในกรณีที่ไม่มีข้อมูลอัปเดตอะไรที่สำคัญนะครับ ผมก็กดกันเอาไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของส่วนลด หรือว่าในสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ ทุกๆท่านจะได้ ซื้อหาใช้สินค้า Amway นะครับ หรือว่าสร้างองค์กรบอกต่อกับลูกค้าเนี่ยได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็สำหรับวันนี้UPDATE ALL AROUND ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ